เฮาเป็นจังไดหวยที่ออกแล้วได้เลขตัวใดเนี่ยเจ้า
มือฮื้อเร็วเรียกอกอะ
อันแล้วก็ไกลแล้วตัวเจ้าได้เลขไปล่ะ
ถ้าได้ฝัน
โอ้ย
ข้าจะนอน
เดี๋ยวให้ค่อยทวงแล้วก่อนปื้ยหน้าขาวเนาะมื้อนี้เนาะว่าเขาคลิปหน้าเรือแวบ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 อยู่
เอ้ย
หือ
เฮ้ยไปก็ไปแล้ว
ไปท่าหน้าว่าติเนาะ
ทาแป้งซื่อๆโอ้ย
เอ้ยเฮ้ยกล่องมาแล้ว สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกับไส้JB หลอยสี้ Channel อีกแล้วค่ะวันนี้ มื้อนี้เปลี่ยนชื่อใหม่ได้จ้ะเปลี่ยนเพจใหม่เป็นชื่อเพจใหม่เป็นไส้ JB หลอยสี้ Channel นะคะ อ่ะมื้อนี้
สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้104 Channel คือกันครับฮะ
มีแขกรับเชิญมาจาก บางพี่ค่ะ
น้องทรายครับน้องทราย
สวัสดีครับบอลบางพี่นะครับ
น้องบอล
ค่ะ
ฝากเพจตะล่อนแดกไว้นำนะครับผม
ตะลอนแดก
ค่ะ
น้องบอลตะลอนแดกมันวะ
ครับผมบอลตะล่อนแดกครับผม
มื้อนี้มีเมนู ขัวจีเอตำป่นจิ้งหรีดไปขโมยลูกพี่มา
เป็นตาแซ่บแท้เป็นตาแซ่บแท้
จะปากแห้ง
ปากแห้ง
มีทอดน้ำมีตัวทอดพร้อม อย่าปากแห้งที่ล่ะเฮ้ยเอาลุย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 อย่าเบาโดนอย่าเบาหลายใหญ่ห้าง
เหลือหลายบ่
เอาโจ๊กเขาโจ๊กเขา
เหลือหลายบ่ล่ะ ขโมยกลับบ้าน
เอาออกคอกละหน่อยคอกละหน่อยนี่เพิ่นหวงคือหยังนี่กำลังว่าเสีย
เอาอะไรอ่ะ
เพิ่นบ่ฮู้ดอก
กันยังล่ะเขาเจ้า
อิหยัง
มื้อวานนี่ กำลังเฮ็ดฐาน
ล่
ห้องไก่
องไข่ล่องไข่มื้อนี้ไปรักของเรา
ว้า เบิ่งอยู่
เอาที่ตามอยู่ติ
ติดตามตัวเนาะโอ้ยบ่ได้เป็นจังได
เว้ยฝากเพจน้องชายเด้อครับน้องบอลตะลอนแดกครับ
ครับผม
ถ้าเขาเนี่ยติดมือก็จับกิริทอดเด้อพี่น้อง
นี่ครับผม
เดี๋ยวมันจะไปติดมือ
สุดยอดครับ
โอ้โห
เนาะ จิ้งหรีดมันถอดเนาะ ลูบไปเลยลูบไปเลย
มาพี่น้องที่เขาน้ำกันครับวันนี้
เพิ่นบอกให้ลูกหัวบ่แม่นบ่
ผู้ขาปุยหาอะไร
เฮ้ย
อ๋อบ่ได้บ่
มาได้มาได้มามามา
ปุยเจบี้104ฝากตัวกับซ้ายเจบี้104 Channel คือเก่าครับ
โอ้เป็นตาแซ่บ
แซ่บก็พี่น้องแซ่บ
ว้าว
อีหยังล่ะ
เอ้า
โอ้ยปันหันวะ
ว้าว
โอ้ ย ห่วย
แซ่บ
โอ้
แซ่บแล้วแซ่บอีก
ตกใจหมดนึกว่าตำรวจมาแล่แล้ว
บาย
บ่แม่นลูกพี่แจ้งตำรวจแล้วบ่
บ่ละเพิ่นบ่ฮู้
บ่
มันอยู่ค่าแค่
อยู่หาแค่อยู่หาแค่
ฝากกินฝากกินฝากแล้วเดี๋ยวเรามา
มาหลักตอดเอา <laughs> มาพี่น้องแซ่บน้องกันครับ
มาครับมาครับผม เป็นยังไงครับผม
คนจริต
ถ้าเรามา เขาก็บอกว่าขี้เกียจลง
อ๋อเกี่ยมลงมันตกใจเกี่ยมบ่
กันเพิ่นไปซ่อมมึงกันจิริตเพิ่นเสียนะ
หน่อยนะ
อ๋อ
เมื่อหน่อยเขาก็บอกว่า
ก็ว่าจิริตลงกินเบิดแล้ว
เกี่ยมลง
ขี้เกียจลงกินไปแล้ว
เนาะจิริตกิน
หอม
นี่
มาพี่น้องแซ่บน้องกันนะ
หอม
มาพี่ครับผม
ฮะ
หอม
หอมใจ เอาไหมคุณรู้
หอมแดง
นี่ก็หอมตัวนี้ไหม
แม่นวะ
ห่วย
มันหวานจ่วยๆนี่เนี่ย
กระเทียมจน
โอ้ยบ่แม่นบักพริกตัวนี้ไหมโอ้ยเนาะ
แม่นบ่
พริกสุกพริกสุก
มาพี่น้องแซ่บน้องกันครับ
มาครับผมมาครับผม
เพจน้องทราย เจบี 104 Channel ครับ พาพี่น้องแซ่บคือเก่า
แซ่บครับแซ่บครับ
ของรักแซ่บ
เห็นแล้วเขาไง
ของซื้อบ่แซ่บหรอกเนาะ เฮ้ยของรักแซ่บคือหยังนี่แหม
วาซาบิไทย คือเกาผักคือเกาค่ะ วาซาบิเมืองไทย
โอ้อันนี้แซ่บคักว่ะ
น้องบอล
ครับผม
กันมือไม่มา ลูกพี่ถามนั่นก็ตาพี่บอยถามว่าจะบอกว่าเขา เอาอยู่นี่เด้อเพราะว่าชื่อตลาดมา
มือหน้ามาอยากกินเป็ด ครับเหยียบโลด <laughs> หน้าบ่ฮู้ดอก
บอกไปเลย เพจ จ่าบอยเจบีหลอยซี่ชาแนลเนี่ย แล้วมีวัตถุอย่างอยู่เนี่ย
มีหมด
จังงอนี่ปลาสวายตัวตะโอ้
โอ้ยวะ
บักไง
แต่ตอนนี้เด้
ไม่หน่อย
กินได้แล้วต้นน่ะไหม
ยัง
ง่วย
เอาไว้แต่รัก
เพิ่นบ่ฮู้ดอกคันมันตัวใหญ่เพิ่นสินับได้เด้
เฮ้ยเพิ่นบ่นับมันหลายลงเป็นหมื่น
โอ้ มึงนั่นน่ะ โอ้ย
ทางนี้มีเป็นหมื่น ทำเมืองรถ
พักครับผม
จางจาง
โอ้
พริกมันเป็นตะหวานเนาะ เอา
หวานที่เผ็ด ว้าว
โอ้ยเนาะ
โพดโพดอีกแล้วเด้เนี่ย
<laughs>
ปานเออ
แซ่บพี่เอาพี่น้อง
มา
อย่าดังอย่าดังเดี๋ยว
แซ่บ
จ้าบ่อยมา ถึกจับกันหมดเลยดินี่ไหม
เรา อยู่คาแค่
เอาขันร้อยมาดิหัน
ไม่บอก
บ่ฮู้ดอกเนาะ
คือเกี่ยมลงคือเกี่ยมลง
เราอยู่คาแค่
เยี่ยม
เขามากกว่าบอกว่า
จังบอกไง จ่าบอย ร้อยอาชีพ
อ๋อ
เขาไปเมืองเลยครับพี่น้อง ช่อง YouTube จ่าบอยเจบีลอยซี่ชาแนลมีเทิงความหูสาระความบันเทิงครับพี่น้อง ความฮากันหลาย <laughs>
เอายังเหรอ
เงยตัวกินกันติ ตัวนี้เขาตกบ่อย ทอดกับมีพี่น้องนี่
ขอบประแจบจำจับคน คุณจับอือ
สุดยอดว่ะ ครับ
โอ้ย
โอ้ยพริกคือเผ็ด
เผ็ด พริกหยังคือเผ็ดอ่ะ นี่ระเบิดเลยภูเขาไฟอ่ะ
เอาแก้เผ็ด
อะไร
อันนี้ก็รักมากแม่นบ่
นี่ดิตัวทอดแมน
คือแซ่บแท้แซ่บดินี่
นี่ตับ
ซิมเบิ่งเนาะ
ของรักครับแบบ
ซิมเบิ่งนี่แหม
ก็เห็นที่บอกนี่
นี่แหม โอ้ของรักคือกันแหม นี่นะครับผม
แต่นั่นพี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับผม
ตักอยู่แล้วกินให้เสียปัก แซ่บอีหลี จะไปเลียนแบบด้วยพี่น้องเอ้ยเขาจะจับเอา มันคือการแสดง
มาแซ่บน้ำกันครับ
ผักคือกรอบปลูกเองบ่ครับนี่ผักนี่ไหม
ข้างหลังนี่เรียง
แซ่บครับ นี่เขาแรกอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้ประกันหินนี่พี่น้อง
อันนี้ยัง
วาซาบิเมืองไทยผักซี่
ครับพี่กินบ่ได้ได้พระหวง เฮ้ย
บอกแม่นแม่สิ
อ๋อบ่โอ้ย
อันน้องชายป้าแซ่บวางไหนน้องชายใจบี้แล้วสีป้าแซ่บ
ระหว่างยังไงฮะ
หมูแซ่บยางเดียวพี่น้อง
แซ่บโพด แซ่บจนบอกว่าได้ครับผม
แบบอี
ว้าว แซ่บอีกแล้ว
โอ้ยหนอ
แซ่บ
กินไปแล้วแว่งไปเว้ย
เบิ่งนะสารนี่แซ่บแซ่บแบบนัวเลยพี่น้องนัวมาก
มันบ่เผ็ดเด้อค่ะมันเปรี้ยว เนี่ยอีนี่เอาลองกิน
ครับ บักนะบักพริกบ่แม่นบักนาว
เอาอีนี่มันเผ็ดเปรี้ยว
อินเตอร์แซน
Yes
ผู้ใดเนี่ยพ่อว่าบอกพริกเปรี้ยวปะนะ
เปรี้ยวอีหลี
มือเนี่ยไปหาหมอพี่น้อง <laughs> เสื้อลารถมือไปหาหมอ
จับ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 
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
จับอีหลี
เผ็ดมากเลย
ไม่เห็นมากอยู่
เผ็ดมากแล้วพี่น้อง ปาด
เหมือนหอมใส่เลย
เห็นยังไม่ได้เนื้อแซ่บๆครับผม นี่อยู่บ้านเบิ้งเนี่ยติดตามครับผมผมคิดว่ามันสิแซ่บมากินเองแซ่บอีหยังเนี่ย
ใส่ผักมา
ฝากติดตามเพจใหม่น้องบอลนะครับ น้องบอลบอลตะลอนแดกครับ
ครับผมติดตามได้นะครับผม ที่ลงคลิปให้เบิ้งดูๆครับผม
น้องชายน้องชาย
แกะมือ
แต่ว่างั้น จิตอาสาของยังอยู่เนาะน้องบอลเนาะ
ยังอยู่ครับยังอยู่คือเก่าครับผม
ยังอยู่เรา
เท่ากับไปน้ำกันนี่แหละครับผม
มา แต่ว่าโอ้มันนี่แซ่บ
เผ็ดครับผม แม่ครัวสุดยอดเลยครับ
ปาด มึงเฮียครับ น้องชาย
เปลี่ยนซื้อเพจอะไรด้วยจ้ะ
เป็น
จากใต้ผ้าแซบเป็นทราย JB ไลซี่ชาแนล
ชาแนล
ฝากน้ำด้วยจ้า
ขออนุญาตพี่น้องครับเหงื่อออกหลายตัก
หอมเป
ฮะ
หอมเป
เอ้าไม่ใช่ เรียกเลยนะ
ผักชีฝรั่งโอ้ยสิว่าแต่ละเจือก็ว่าถือพี่น้องเอ้ย
ลาเคยไปตามสื่อครับ มีหอมเปรย์ไหมปะนะฮะ <laughs> หอมเปรย์ละวะ
โอ้ยหอมเปรี้ยววันนี้ไหม
เออยังก่อนนะ
ผักชีฝรั่ง
โอ้ปลากระแย่งเมื่อวานนะบนลงไป
อันนี้ผักชีไทย อันนี้ผักชีฝรั่ง แซ่บแซ่บ
แน่
เนี่ยแต่ก็
มืออื่นพี่น้อง บ่แม่น
ถึงไป3หน่วย ได้เรื่อง
มีเจ้ผู้หนึ่ง เพิ่นว่าซุปบะเขือเด้อจ้า
เอา
ถ้าจะเข้าครับที่ขางัวใส่ขัวง่าใส่อันแซ่บๆเลยหอมๆเลยครับ
ขางัวเลย
ขางัว
โอ้ยเนาะ
ซุปบะเขือรับรองครับถ้าจะเข้าหนึ่ง
ขางัวใส่เลย
ตามคิวเลยครับเด้อจักมือซะไป
น้ำแตก
ยัง
ยังครับ
น้ำพักแตก
โอ้โห
อุ้ย
คึดมื้อนี้วันพระพี่น้อง
นี่คือไร
แซ่บน้ำกัน
มาครับมาครับพี่น้อง
ปาดเนี่ยแกเผ็ด
เอา ยุ่งกับไรเด้อส่วงนี้
นี่เด้เนี่ยแกเผ็ดนะ
โอ้ย ว่าหาว่าของหวานจน
อีหลี
เพิ่นบอกมันต้องยอกกันบ่แม่นบ่ เอาที่เมืองนั่นบ่เชื่อ
ว้าย
โอ้ยน่ะ
โอ้ย
ยินดีกระแทบอ่ะทอดอ่ะ
แซ่บทุกอย่างครับแม่ครัวแม่ครัวไผเฮ็ดนี่ไผเฮ็ด
เอาบ่
โอ้นี่บ่โอ้ยเนาะ
ต้องยกแค่นี้ไหนน้องชาย
เฮ็ดเองกินเองนักเลงพ่อ
น้องชายใจบีเลยสิ
ไปติดตามกันนะครับ
ใช่ไหม
ซองน้องไส้ JB 104 Channel นะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำครับผม
อุ้ยกินย่ำเว้นกับแมงวันหลายกินย่ำขึ้นกับยุ่งหลายพี่น้องเอ
ยุ่งหลาย้
ยกัดนั่นกัดนี่กัดนี่กัดนั่นบวมเบิดแล้ว
อยากยังนี่ไหม
บ้านนี้เขาจะได้บอกพี่ร่างน้องได้บ้าน
กินโลด เอา
ได้เวลาแล้วบ่เดี๋ยวหาจักหน่อยก่อนกินต่อกินต่อก่อน
แมน กินนี่เจ
เอามา เอาลุยบัดเนี่ย
ของแซ่บไข่เต็มท้องเด้อพี่น้องมึงไปเสียเอาเบิ่ง
เป็นไงหรอกเป็ดแห้งก็จะว่า
นี่ไข่เต็มท้องเลย
เป็ดแห้ง อ่ะ
ครับโอ้ยผู้ใดสิมา
โอ้ ไปสิมาแล้วเห็นบ่นั่น
บ้านนั่นน่ะ
บอกแล้วโอ้ย
เกมจ้อยวะ
มาแล้วมาแล้ว
บอกพี่น้อง
ค่ะเพจใต้ผ้าแซ่บเปลี่ยนซื้อเป็นใต้ JB หลอยสี้ Channel แล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะและกด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากช่องบอล
ตลอนแดกครับผม
ตลอนแดกค่ะ
บายบอลบางพี่นะครับฝากน้ำนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ฝากเนี่ยค่ะแล้วก็อย่าลืมช่อง YouTube จ่าบอยหลอยสี้ Channel มี กิจกรรมหลายๆอย่างให้เราดูตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีอาชีพแต่ละอาชีพพี่เขาจะสอนอยู่ในนั้น งั้น ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ